สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมครับโกบอยร้อยเรื่องรายงานตัวเหมือนเดิมครับ ชื่อนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่ สถานีช่างไก่นะครับ ลูกชาวไร่นะครับ วันนี้ นี่ครับ มา เอาหัวเจ้าคันนี้นะครับ สีนี้เลยหวานๆนะครับ นี่ครับเดี๋ยวยกหัวนี้ครอบเจ้าตัวนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวโกบอยพาดูนะครับ เจ้า เอฟ สิบเจ็ด เหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะครับลำนี้เลยนะครับ โกบอยเอาหัวนี้มาครอบเพื่อขึ้นถังน้ำนะครับเดี๋ยวดูไปด้วยกันนะครับวันนี้ระหว่างครอบหัวนะครับที่สถานีตัวเองงานเต็มนะครับล้น นะครับก็ฝากไว้ที่สถานีช่างไก่บ้างสถานีช่างรุดบ้างนะครับ ฝากกันไปเรื่อยๆนะครับก็คันนี้ ให้เพื่อนๆดูครับคัสซีเต็มร้อยครับคันนี้ นี่ครับ ไม่มีผุไม่มีบวมนะครับ นี่ครับสวยทั้งเส้นนะเพื่อนๆนะครับเต็มลำครับลำนี้นะครับคัสซีสวยๆแบบนี้นะครับ ช่วงล่างเผาเดียวนะครับเป็นรถล่องนะครับ เอฟ สิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู นี่ครับ ไม่มีตำหนินะเพื่อนๆสำหรับคัสซีนะครับ เครื่อง เอช โอ เจ็ด ซี นะครับ แห้งๆแดงๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆลำนี้ ซื้อมาไว้สักพักแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู นี่นะครับ เห็นไหมครับ เอฟ แอล หนึ่งเจ็ดเจ็ด นะครับ เอฟ สิบเจ็ด นะครับ เดิมทีหัวเป็นหัวนี้นะเพื่อนๆนะครับ นะครับเป็นหัวเดิม เอฟ สิบเจ็ด นะครับก็สภาพ เคาะแล้วนะครับจะทำสีนะครับแต่ว่าโกบอยได้หัวใหม่นะครับได้หัวสิงห์ไฮเทค นะครับสิงห์ไฮเทคหัวแคบนะครับ ช่างไก่กำลัง ยกนะครับเดี๋ยวจะครอบเลยสำหรับวันนี้พาเพื่อนๆดูไปด้วยกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่สถานี สถานีนี้ก็งานเต็มแล้วครับ โกบอยฝากไว้ที่นี่หลายหัวเหมือนกันนะเพื่อนๆนะครับนี่หนึ่งหัวนะครับ แล้วก็ นี่อีกหนึ่งหัวนะครับเจ้าล็อกกี้นะครับหัวนี้ นะครับนี่คืออีกหนึ่งสถานีนะครับ นี่ครับการันตีได้ว่าหัวโกบอยอยู่ที่นี่ นะครับแล้วก็ มีหัว สาม เอ็ม อยู่นี่อีกหนึ่งหัวนะครับ กำลัง แต่งอยู่นะครับมีผุแค่นิดเดียวนะครับแล้วก็ กระจกแตกตรงนี้นะครับภายในครบสวยๆแบบนี้นะครับโกบอยเอามาบิ้วใหม่หมด <coughs> ขออภัยเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวดูเจ้าลำนี้ไปด้วยกันนะครับสำหรับ หัวนี้เป็นหัวแคบนะครับที่โกบอยซื้อมานะครับ หัวแคบแต่ คานฟางนะครับตัวนี้เป็นคานฟาง เดี๋ยวโกบอยจะไปย้ายนะครับเจ้าคันหนุมานเป็นคานแคบอยู่นะครับ เดิมทีเจ้าหนุมานเป็นหัว สิงห์ไฮเทคหัวแคบมานะครับเปลี่ยนเมก้าวางแล้วเรียบร้อยแต่คานหน้ายังไม่ได้เปลี่ยน เดี๋ยวโกบอยถอดคานนี้ออก นะครับ คานนี้ออก เอาคาน ของเจ้าหนุมานมาใส่นะครับมันจะเข้ากับหัวพอดีถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่มีความรู้นะครับคลิปนี้จะมีความรู้ถ้าวางหัวเก้าลอนนะครับจะเป็นหัวแคบนะครับ หัวสิงห์ไฮเทคมีหัวแคบกับหัวฟางถามว่าฟางยังไงหัวฟางเป็นสิบลอนนะครับนะครับหัวแคบเป็นเก้าลอนเนาะ ก็ เดี๋ยวถ้าวางหัวแคบ ซุ้มล้อมันจะโผล่นะเดี๋ยวเพื่อนๆตามดูในคลิปไปด้วยกันนะครับว่าโผล่ขนาดไหนนะครับแล้วต้องเอาคานหน้าของอะไรใส่เพื่อให้แมทกับหัวนะครับเพื่อไม่ให้ล้นให้ซุ้มสวยๆนะครับ เดี๋ยวดูไปด้วยกันนะครับตอนนี้ช่างไก่กำลังเอารถคีบยกลงนะครับ เพื่อที่จะมาครอบ สูงอีกสูงอีก นี่ครับตะบี้ผีบ้าไปรับตัวมานะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยเลยถอยเลย เดี๋ยวลุงถอยหลังไป ลุงถอยไปเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับยกแล้วนะเพื่อนๆถอยไปถอยไป อาจจะมีเสียงดังนะครับเพื่อนๆนะครับเนื่องจากทำงานกับเครื่องจักรนะครับต้อง ให้เสียงดังนิดนึงนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทีมงานทุกๆคนนะครับ นะครับน้องเลิฟกำลัง กำลังขับรถยกนะครับ ก็ ถามว่าคลิปนี้ทำไมไม่ใช้เครนยกนะครับเพื่อนๆนะครับเจ้า คันรถเครนนะครับเกิดปัญหานิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่า จันบอยลีโอ เล่นซะเครนหักไปแล้วนะครับกำลังส่งไปซ่อมอยู่เนาะกำลังไปรักษาตัวนะครับเดี๋ยวก็กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ สำหรับการทำงานนะครับกับเครื่องจักรก็ใช้ความระมัดระวังนะครับด้วยความปรารถนาดีเออประตูประตูประตู นี่ครับมาดูการครอบหัวด้วยกันครับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะ หล่อบาดใจขนาดไหนนะสำหรับเจ้า เอฟ สิบเจ็ด สีหวานๆบานเย็นแบบนี้สีชมพูงามๆนะครับ มาแล้วครับพร้อมครอบเลยนะครับช่างไก่ดีดลงเมื่อตอนบ่ายนะเพื่อนๆนะครับสำหรับหัวนี้ ที่สถานีเองจันบอยลีโอก็ กำลังวุ่นอยู่กับเจ้า ร็อกกี้นะครับร้อยเก้าห้า จะทำเป็นสองเพลาเดี๋ยวตามดูด้วยกันได้ดูทุกคลิปลุงดึงประตูไว้หน่อยลุง นี่ครับถ้าใช้รถคีบก็จะ ติดติดขัดขัดนิดหน่อยนะเพื่อนๆนะครับ นี่ครับครอบแล้ว ตามครับตามตาม นี่ครับสวยๆสีเจ็บๆแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะครับอาจจะมีเสียงดังรบกวนบ้าง ขาค้ำขาค้ำ เดี๋ยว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  ตามเลยครับตามเลย นี่ครับสีสันสวยงามนะครับเพื่อนๆมาแบบนี้เลยเนาะชุดแต่งเต็มแบบนี้ งัดหน่อยงัดหน่อยไม่ลงฝั่งนี้งัดตรงลูกยางนิดนึง อ่าตามครับตาม นี่ครับครอบแล้วนะเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวดูกัน ว่า พร้อมกับสถานีเลยไหมนะครับ รอแน่นอนแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เอามาเอาออกยังเอาไหมออกยัง ถอยถอยหนูถอย เลยเลยโอเค นี่ครับครอบเรียบร้อยครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอใส่สลักใส่บูทนะครับ ช่างไก่การันตีสิบห้านาทีไม่มีเสร็จครับ <laughs> นี่ครับทรงสวยจัดนะเพื่อนๆ เฮ้ยช่างไก่ ทำไมมันก็ไม่ล้นนะผมว่ามันก็ไม่ล้นนะล้นไหม
รับได้ไหมอ่ารับได้เอาโอเครับได้ก็ไม่ต้องเปลี่ยน
ผมว่ามันไม่ล้นนะจริง
นะมันไม่ล้นหรอกกูบอยแต่มันมันอะไรนี่หน่อย มันเต็มอ่ะ
เฮ้ยผมว่าทรงได้อยู่
อ้าวได้เอาได้ไม่เป็นไร
อ่านี่นะครับเพื่อนๆดูนะถ้าใคร ไม่ชอบล้นๆแบบนี้นะครับก็เปลี่ยนคานแต่โกบอยว่าทรงมันได้ทรงมันดี ไอ้ผมเห็นเด็กน้อยอยู่นี่ ไปไหนแล้วลูกใคร อ๋อ มีกี่คน
มีสี่คน
โอเค โอเค
หลังก็ไม่ลงเลยจาน
ครับครับเดี๋ยวผมเองเงี้ยให้เดี๋ยวให้ลูกพี่ทำอันนี้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่กับตาบี้ไปก่อน อ่ะลุงถือ เดี๋ยวไปหาขนมให้เด็กน้อยก่อน
ฮะข้างหลังมันไม่ลงมันค้ำขอล็อกอะไรหรอ
<laughs> ไม่ใช่มันค้ำขออยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เขาทำคลิปก่อนนี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดการเอง เออเออโอเคอย่างนี้เรื่อง มีปัญหาเดี๋ยวลูกพี่ไปทำคลิปก่อน
เดี๋ยวตัดแล้วกัน ตัดไปนะ
ไหนไหนไปไหนลูกใคร เอาเอาให้ไปหมดเลยนี่ทั้งทั้งของเล่นทั้งขนมอ่ะ
เงินลุงเนี่ยมา
เอานี่ดูอุ้ย
อุ้ย
รู้เดี๋ยว
น่าสะดุดรักอีกตายเลย
ให้น้อง
แต่พ่อมันกินไม่ได้นะ
<laughs> กินได้ นี่ครับส่งโดนๆแบบนี้เลยเพื่อนๆนะครับ นี่ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวดูกันว่าหล่อขนาดไหนนะครับ โห หวานมาก หน้าคนขับยังโหดอะ แต่บี้ผีบ้าหน้ายังโจรขับสีหวานขนาดนี้
ไม่ได้ดูนะ
<laughs> นี่ครับเพื่อนๆดูนะดูหน้าคนขับนะครับกับดูรถ ก็เป็นสีสันของสถานีนะครับ
เปิดกระจกก็ได้ครับ
อีกหนึ่งลำ รับรอง เด็ดแน่นอนโหทรงยังได้ สวย
มาอย่างสิงโตเลย
เสร็จแน่นอน
ออปชั่นหน่อยนะ
เอาถ้ามันมีครบไง
เดี๋ยวใส่ป้ายไม้เราไปอีกแต่ด่วนไปอีก
สวัสดีครับมันได้แบบนี้ มันได้
เพื่อนๆดูอุปกรณ์นะชุดแต่งนะครับหน้าเลด ตาไฟนะครับแล้วก็ แก้มเลดมาแบบนี้นะเพื่อนๆทุกคนนะครับบางตอเลดนะครับชุดแต่งมาแบบนี้ครอบแคปเป็น เกล็ดปลานะครับ เก่าญี่ปุ่นนะเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวก็บอยให้ดูฝั่งนี้ว่าเก่าญี่ปุ่นจริงไหมนะครับ นี่ครับครอบโชน่องเพื่อนๆดู นะครับแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้นะครับกันชน กันเลดแบบนี้มาครบเซตแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับอาจจะมี รอยแถวๆนี้นะเดี๋ยวให้ช่างเอ็มขัดนะครับ ภายใน กระจกไฟฟ้านะเพื่อนๆนะครับมีสวิตช์ตรงนี้เดี๋ยวโกบอยแก้ไขนะครับแล้วก็ ชุดพวกนี้โกบอยหุ้ม วี ไอ พี นะครับสำหรับรถที่สถานีตัวเอง เพื่อนๆดูหัวภายใน ถือว่าครบนะครับสมบูรณ์หมดนะครับแต่เดี๋ยวโกบอยอาจจะ เก็บเป็น วี ไอ พี ไหมนะครับรถที่ สถานีที่ใช้เองนะครับให้ดูแบบนี้ไข่จิ้งจก มีตำหนิตรงนี้นะทุกคนนะครับ นิดหน่อยแต่ว่าสีสันหัวสวยงามไม่มีผุแบบนี้ นี่ครับสวยสดงดงามครับ แบบนี้เลย ครับเพื่อนๆตอนนี้กำลังถอดชายบันไดตัวล่างนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวช่างไก่ไล่ แต่งชายบันไดตัวล่างนะครับแล้วก็ใส่ขาดีดตัวหน้านะครับตั้งสปริงนะครับครอบหัวเสร็จแล้วรอๆแบบนี้นะครับ เหลือกันชนหน้านะครับแล้วก็ใส่ขาดีดไล่สายเกียร์แล้วก็ เดี๋ยวจะกลับไปที่สถานีของโกบอยแล้วนะครับไปขึ้นแทงน้ำนะครับเพื่อให้ช่างเอ็มนะครับ ทำสีแท้งต่อนะครับแล้วก็จัดทรงสวยๆหล่อๆนะครับพร้อมกับป้ายไม้บนหัวสติกเกอร์สถานีโกบอยนะครับโลโก้โกบอยพร้อมทุกอย่างนะครับลำนี้ สวยจัดสวยเด็ดแน่นอนครับสำหรับรถที่สถานีของโกบอยนะครับ สีสันบาดใจเหลือเกินครับเพื่อนๆนะครับสีนี้เลยนะครับชมพูประกายมุกนะครับ ช่างไก่บอกว่าแทงน้ำให้เป็นสีชมพูนะครับตัดขาว ออกมาหล่อแน่นอนนะครับ ก็พร้อมครับ พร้อมจัดส่งความสดชื่นความเย็น ทั่ว จังหวัดชลบุรีนะครับหรือว่าพื้นที่บ้านบึงนะครับในบริการส่งน้ำนะครับเพจที่ตามกันได้อีกเพจหนึ่งนะของโกบอยนะครับเพื่อนๆนะครับเพจรถน้ำบ้านบึงนะครับบริการน้ำจืด ทุกพื้นที่นะครับยินดีให้บริการนะครับโดยทีมงานของโกบอย นี่แหละครับก็หลากหลายอาชีพครับที่สถานีนะครับ ถามว่าอาชีพไหนที่ทำแล้วมีความสุขนะครับเราก็ทำกันไปแบบนี้แหละครับ <coughs> ขออภัยเพื่อนๆนะครับเนื่องจากระคายคอนะครับก็ ตอนนี้ช่างไก่กำลังยกหัวนะครับเพื่อนๆเนาะ ทุกๆอาชีพที่โกบอยทำล้วนแต่จะต้องมี ความชื่นชอบนะครับในตัวของมันเองก่อนนะครับถึงจะมีความสุขกับการทำงานนะครับ ก็ไม่เคยบอกนะครับว่า ตัวเองลำบากนะครับโชคดีแค่ไหนแล้วที่เกิดมาแล้วมีงานให้ทำนะครับ ก็นี่แหละครับ วิธีการทำงานของสถานีของโกบอยนะครับแล้วก็ สมัครพรรคพวกที่ร่วมงานกับสถานีของโกบอยนะครับโกบอยพยายามทำให้ชัดเจนทุกอย่างนะครับ ให้เพื่อนๆเห็นกันทุกขั้นตอนในการทำรถที่สถานีของโกบอยนะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจ ซื้อหรือว่าขายหรือแลกเปลี่ยนกับโกบอยนะครับรับตีเทิร์นรถบรรทุกทุกชนิดนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อโกบอยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สี่ หก ศูนย์ เก้า สี่ นะครับหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งๆนะครับทางช่อง YouTube หรือติดตามได้ที่เพจ พี เจ รถสวยบ้านบึงอย่างที่โกบอยแจ้งนะครับสำหรับเจ้าลำนี้นะครับ ขึ้นแทงน้ำแล้วก็ใช้ไปหรือขายไปหรือใครต้องการหัวลากคัสซีแบบนี้นะครับก็ถ้าราคาได้กันโดนกันนะครับ ก็ยินดีครับขายขายทุกลำนะครับที่สถานีของโกบอยแล้วโกบอยก็หามาปั้นใหม่ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจติดต่อโกบอยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สี่ หก ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ สำหรับคลิปนี้โกบอยขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านเหมือนเช่นเดิมแหละครับที่แวะเวียนมาเยี่ยมชมในช่องของโกบอยร้อยเรื่องนะครับ สุดท้ายท้ายสุดเหมือนเช่นเดิมนะครับ กิริยาวาจาใดไม่เหมาะสมนะครับ โกบอยขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้นะครับ ฝากเพื่อนๆติชมคอมเมนต์กันได้อย่างเต็มที่นะครับในช่องของโกบอยร้อยเรื่องนะครับ เพื่อนำไปแก้ไขปรับปรุงและพัฒนาในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆคนครับสำหรับคลิปนี้โกบอยและทีมงานฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอเจอกับโกบอยและทีมงานใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้โกบอยและทีมงานขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม